สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูผัดเผ็ดปีกกลางไก่ใส่ใบโหระพาค่ะ รับรองว่ารสชาติเผ็ด นัว แซ่บ สะใจคักค่ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็นำวัตถุดิบต่างๆ ของเฮาไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ปีกกลางไก่จะล้างคาวด้วยเกลือตามด้วยน้ำสองน้ำ ส่วนผักนางอ่างหญ้าก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณสองน้ำค่ะ มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดเมนูสองอย่างค่ะ อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ ใส่ไข่สี่ฟอง ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะนำเครื่องเทศต่างๆ มาหั่นเป็นชิ้นๆ ต่อไปก็จะมาเตรียมเครื่องแกงเผ็ดค่ะ ใส่พริกแห้งพริกสดอย่างละ 5 เม็ด ตามด้วยกระเทียมสามกลีบ ข่าหั่นแว่นสามแว่น โขลกให้หยาบๆ พอประมาณ เมนูแรกเฮาจะมาทำไข่ตุ๋นกันค่ะ ตอกไข่ใส่ชาม ผงปรุงรส น้ำตาล ผงนัวอย่างละ 1 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนปรุงรสนี่พี่น้องมักรสชาติใดก็จัดไปตามใจชอบเลยค่ะ คนส่วนผสมต่างๆ ได้ที่ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 50 ซีซี คนอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามด้วยเครื่องเทศที่เฮาเตรียมไว้ ก็จะมีพริกสดเขียวแดงหั่นชิ้น หอมหัวใหญ่หั่นชิ้น ตามด้วยใบโหระพาค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งไฟ เฮาจะใส่หม้อกระทะไฟฟ้าค่ะในการนึ่ง พอน้ำเดือด นำถ้วยไข่วางลงในซึ้ง ปิดฝาไว้ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ เมนูต่อไปผัดเผ็ดปีกกลางไก่ใส่โหระพา มาเบิ่งขั้นตอนวิธีทำเลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เอาเครื่องแกงลงไปผัดค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนๆ ให้เหลืองหอม หลังจากนั้นตามด้วยปีกกลาง ผัดส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากัน ใส่ไฟปานกลางในการผัด ช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงเด้อค่ะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ไก่คาว ผัดไปเรื่อยๆ จนหนังไก่เริ่มตึง เฮาก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงนัวอย่างละ 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันค่ะ รสชาติผัดเผ็ดของเฮาจะเน้นหวานนำเผ็ดตาม แล้วก็มีความนัวกลมกล่อมค่ะ หันมาเบิ่งผัดเผ็ด พอน้ำเริ่มงวด เฮาก็เทน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน ผัดต่อไปอีกประมาณ 15 นาที ไก่ก็เริ่มสุก เฮาก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ สำหรับพี่น้องที่มักน้ำ เฮาก็สามารถเติมได้อีกค่ะ แต่ว่าสำหรับฉัน น้ำขลุกขลิกเข้มข้นส่ำนี้พอดีแซ่บค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้จะบอกว่ากลิ่นหอมคักค่ะ หอมไปห้าบ้าน 10 บ้านพู้นล่ะ บ่ว่าจะเป็นหอมเครื่องผัด ใบโหระพา อุ้ย หอมคักแน่ค่ะ พอใบโหระพาสลด ก็ถือว่าสุกได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจัดจานได้เลยค่ะ หันมาเบิ่งเมนูไข่ตุ๋น สุกได้ที่พอดีค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมบ่แพ้ผัดเผ็ดเลยค่ะ คุณหวานเจี๊ยบเตรียมข้าวสวยไว้หม้อหนึ่ง กินกันสองเฒ่าค่ะ เว้าพื้นคุณหวานเจี๊ยบจักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่มักเผ็ดแหมค่ะพี่น้อง ฉันก็เลยบอกว่าให้เพิ่นเฮ็ดคำข้าวใหญ่ๆ เอาตอนน้อยๆ ก็ได้มันจั่งบ่เผ็ด ก็ยังจ่มคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง มุบๆ มิบๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ